สวัสดีครับวันวันนี้น้องต้นจะอยากมาเล่นต่อสู้กับทีมแมน กับกับหมี
โอเคลุยเลยครับ อ๋อ ทีวีแมนจัดการหมีเหรอครับอ๋อ หมีเป็นไงบ้างเออ ดู โอ้ย อ๋อใครชนะ
คิดอยู่
อ๋อ
ตายแล้ว ตายไปเหรอ ต่อไปก็คือ ก็ ก็คือไอ้นี้
อ๋อชื่อตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้แจม
แจ่มนะเนี่ย
ไอ้แจมไอ้แจมโคตรตลกเลย
เสือให้แจ่มนะครับโอเคลุยเลย
ไอ้แจมมีแต่ทำเล่นๆ
<laughs>
ปล่อยพลังวิเศษ อย่า
อ๋อ
เตะ
โอ้
เตะ เตะ
โอ้กระเด็นเลย ใครชนะอีกทีวีแมนชนะอีกแล้วครับ
เตะ
โอ้
เตะ
โอ้
เตะเตะ เตะ
โอ้
แพ้แล้วไอ้แจมไอ้แจมฟันร่วง
เออ แจ่มเรียบร้อยไปแล้ว
ไอ้แจมไปอยู่ข้างหลัง
ตัวอะไรต่อ
คันก็โรเลมอน โรเลมอนเคยตก โรเลมอนเคยต่อสู้แล้ว
อืม
ก็ปุ่ม
โอ้โห
นี่ไงปุ่มสวิตช์ระเบิดของมัน
อ่าครับ
เอาดาบมาในกระเป๋า ชึ้ง ชึ้ง ขัง
อ๋อกัดตูด <laughs>
สะกดจิต
โอเค
ที่วิแมนสะกดจิตได้ด้วย กดจิต โอเค ทีนี้ต่อ ต่อสู้ เราเล่นมาเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไป ตัวโหดอีกรอบ
ตัวอะไรครับ
วุกี้วุกี้
<laughs>
เป็นตัวโหดมากเลย
อ่า
ที่มันเป็นเพื่อนกับไอ้แมว สีสีม่วงอ่ะ
อ่าครับ
แต่แต่ว่ามันมันเป็นสีต่างๆกับเยบักเชสมันต่อสู้กันได้
อ่าฮะ
แต่ปกู
โอ้กอดคอทีวีแมนเลยเหรอ <laughs> เออ
ตกจิต เฮ้ยมือมือมันเป็นมีด
อ๋อ
มือมันเป็นมีดมือข้างนี้ชึ้ง เอ้า ไม่ใช่ตัวนี้
<laughs> โอ้ยผิดตัวแล้วนะต่อสู้ผิดตัวอ๋อ โอ้ยสงสัยทีวีแมนจะแพ้แล้วแหละใช่ไหม
อืมไม่แพ้
อ๋อ
ตายแล้วตัวเนี้ย
เหรอครับ อ่ะ
ต่อไปก็
โอเคหมดยัง
ไอหมีเหมือนเดิมไอหมีโดนรักษาไปแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคกลับมาต่อสู้ต่อกับตัวนี้ใช่ไหมครับ อ๋อรอลุ้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ อ๋อ